โอ้ย โอ้ยจะมาลุกแล้วมายกแขนทำบ้าอะไรเนี่ยเมื่อกี้เราชนะแล้วไม่ใช่หรอ ฮัลโหลกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ joajie Channel นะคะ วันนี้นะคะอยากจะขอเริ่มต้นเลย สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้พักผ่อนนะคะ หลังจากที่เราแทบจะไม่ค่อยได้ไปไหนกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมเบาๆนะคะคลายเครียดนะคะ เราจะมาเล่นเกม Mr. President นะคะ หรือว่าท่านประธานาธิบดีเลยทุกคนเป็นเกมแบบพลิกๆป่วนๆนะคะ วันนี้แบบเบาสมองไปดูกันเลยค่ะว่า เราจะช่วยประธานาธิบดีอย่างไร เขาบอกว่าตัวละครเนี่ยไม่ว่าจะหน้าตาเหมือนจริงแค่ไหนก็ขอให้ทุกคนอย่าเอาเป็นเอาตายกับมันแล้วกันนะ อย่าเป็นจริงเป็นจังกับมันแล้วกันนะ แล้วนี่เราอยู่ที่ไหนกันนะเท่าที่ดูเหมือนจะเป็นบ้านนะ อู้คือเหมือนจะมีเทสแต่ก็ดู สรอมสรอยังไงก็ไม่รู้นะ อ๋อ เฮ้ย เอ เราเป็นใครนะ ดูจากท่าทีโอ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับเฮ้ย <laughs> ทำไมแกเดินอย่างนั้นล่ะครับแล้วทำไมพวกเธอยังตบมือกันอยู่ล่ะ ท่านประธานาธิบดีของเรา ตายไปแล้วนะอ๋อ ทุกคนรู้แล้วเราคือบอดี้การ์ดนั่นเอง เราคงต้องเริ่มใหม่แล้วนะ โอ้ slow motion ท่านต้องรอดจ้า เอ๊ะเอ๊ะ เกมนี้มันมีแค่นี้เหรอ ท่านประธานาธิบดี อ๋อ
君の虜になってしまえ。
รอดแล้ว ฉันยังไม่ได้ก้าวเดินเลย คือเราต้องวิ่งออกมาเลยวิ่ง ไอ้เก้าอี้ไอ้บ้าเออ อ๋อ แล้วฉันไปปีนอะไรอยู่ตรงนั้นนะ โอ้หรือว่าเราต้องไปจากข้างหลังดู ฮุบ ว้าวไม่รอดไม่รอด ว้า ฉันมาทำอะไรที่นี่หุย หุย yes รอดโว้ยขอบคุณผมสิครับ ยังทำใจบ่ได้ ว้าว เฮ้ยมันต้องกระโดดสองต่อเหรอ โอ้ โอ้ my god คุณคะคุณคะ อุ้ยเราต้องลงจากข้างล่างแล้วล่ะ มันให้เวลาเราแป๊บเดียวเอง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากค่ะเพื่อนฝูง มันจะเริ่มยากขึ้นแล้วสินะ โอ๊ย ทุกคน เราขอโทษนะคะที่ต้องเห็นฉากตะการตาแบบนี้โอ้ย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  ฮะ อุ้ย ว้าว ฉันทำได้ เพื่อนๆเห็นช็อต แต่ฉันเตะประธานาธิบดีไปเองก็ทำหน้าสิ โอ้โห หน้าตาไม่รับแขกเท่าไรเลย อ้าวโว้ย hello hello อุ้ย ตั้งตัวบ่ทันเลยแม่ โอ้ อุ้ยเฮ้ย <laughs> เอ้ย อุ้ย โดนยิงแขนก็ไม่ได้หรอกครับ โอ้โห โอ้ทำไมกันนะ Holy shit รอดแล้ว ปรบมือสิคะ ปรบมือกับการเต้นนี้ ไปที่ห้องเดิมนะคะ Self-funded President Run Hits a Detour ก็คือเราจะไปกอบกู้ท่านประธานาธิบดีของเราอีกครั้งนะคะ ขอดูทิศทางกระสุนก่อน โอ้ โอ้โห เอาเงินเอาทองมาจากไหน โอ้ กินเงินกินทอง เออ อ้าว ฉันว่าฉันทำได้ดีแล้วนะ
Nope.
รอด แต่ว่าเงินนั้นทะลุไปยังกองเงินกองทองของเขาไหนคะหุยเพิ่งรู้ว่าเตะได้ อุ้ยอีแม่โอ้โหเอา ขอดูลีลาพ่อหนุ่มบอดี้การ์ดเราอีกสักนิดนะ อ้าว กลายเป็นเริ่มใหม่ ฮะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ทำอย่างอะ เอาเข้ามา เป็นบ้าอะไร ทำเพื่ออะไรเป็นบ้าอะไรครับอุ้ยแม่ของมันขึ้นเว้ย เอาไว้เป็นท่าตอนจบเราดีไหมแบบมัน แบบมันคอเคล็ดแล้วเนี่ย โอ้ลุกสิครับ เนี่ย อย่ามาผีอย่ามาผี โอ้ยอย่ามาแกล้งอย่ามาแกล้งจะได้แล้วจะโอ้ยจะไปหลบทำไมวะ ลุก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 สิวะไอ้โง่ เอาลุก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 สิวะ โอ้ย โอ้ยจะมาลุกแล้วมายกแขนทำบ้าอะไรเนี่ย เอาใหม่ ลุก ไม่ต้องเก๊กเยอะ ลุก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 สิวะลุกว้าว เฮ้ย เพื่อนเมื่อกี้เหมือนเกือบจะได้แล้วเว้ย เฮ้ยแต่เมื่อกี้เราชนะแล้วไม่ใช่หรอ อ้าวถึงตอนนี้นายเต้นได้แล้ว อ้าวเอาหน่อย เต้นฉลอง เราได้เงินจากก้อนเมื่อกี้มาสินะก็เอามาซื้อสิ่งของเยียวยาใจเล็กน้อยหรือไม่น้อยนะ เรามีของตกแต่งบ้านเพิ่มขึ้นเลยนะฮะ มีคนจะเก็บท่านประธานาธิบดีของเราค่าหัว1 ล้านดอลลาร์โอ้ว้าวเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไม่ทันตั้งตัว ถ้าเราเตะได้ว่าเตะได้ป่าวะลองก่อน อ้าวถ้าแกเตะแล้วแกจะเปี้ยแบบนี้แกอย่าอาสาว่าจะเตะได้ไหมมันทำให้ฉันเสียฟอร์มหรือว่า เราย้ายไปขึ้นบันไดดีไหม อยู่บนทรายไม่ได้อีกง่าวเอ้ยมันโง่เง่าขนาดนี้แกเป็นบอดี้การ์ดจริงหรือปลอมคะ ถ้าฉันเป็นท่านประธานาธิบดีฉันจะตัดสินใจไหมว่าฉันจะจ้างแกดีไหมนะ ดูสิบ้าเอ้ยโอ้โห เฮ้ยอันเมื่อกี้เท่ไว้ลุกลุกไอพี่น้อง เมื่อกี้แกเท่มากนะ แกเท่มากเลย แต่แกแม่งเขาเรียกว่าตายน้ำตื้นอ่ะ หุย ดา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 เอาหน่อย ไม่ใช่ท่านี้ท่าของเรา ไอ้ยอดยอดยอ ต้องไปให้สุดไปเลยนะ ขอลองกระโดดก่อน รอบนี้ท่านประธานาธิบดีตายไม่เป็นไร เราขอทดสอบการก้าวกระโดดของเราก่อน หุย อ๋อ แก เจ้า อ้าว เอาละเอ้ย ยะ เฮ้ย ท่านประธานาธิบดีรอดแต่เราไม่รอดนะถือว่าไม่เป็นไรแล้วกันนะ อะไรอีหยังอีหยังวะ เอ้ย ขนมปังก้อนนี้มันมาจากที่ไหนกันนะ Tacos Tacos Who wants some tacos Woo อ้าวดิฉันกระเด็นไปเองเลย รอดแล้ว Tacos อ่ะกินกันไหมอ่ะกินกันไหมอ่ะ อีกนิดนะคะอีกนิดนะคะ อีกนิดนิดนะคะ เย้ ท่านประธานาธิบดี ไม่แล้วใช่ครับเปล่าเขาไม่ได้เป็นอะไรโอเค นี่ยกหน่อยยกหน่อยเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจผมวันนี้ส่วนวันนี้ผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาปฏิบัติการลับของผมต่อในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับจบกันไปแล้วกับภารกิจกอบกู้นะคะ Mr. President หรือประธานาธิบดีของเราเองสนุกมากเลยอะ เกมปัญญาอ่อนเราชอบนะ เกมมีสาระเราไม่ชอบ มีความปวด เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูต่อ เราว่ามันน่าจะมีด่านที่แบบพีคๆ อันนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้น ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็ความเบาสมองนะ เราเอาไว้คลายเครียดหลังช่วงปีใหม่ไทยแป๊บหนึ่งเนาะสำหรับใครที่ติดตามช่องอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่กลับเข้ามาดูอีกครั้งนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝาก joajie channel ด้วย แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะ วันนี้ไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย